แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ข่าวดี ครม.เคาะเพิ่มค่าเสี่ยงภัยพนักงานการประปาชายแดนใต้ 7,000 บาทต่อเดือนมีผลทันทีนะคะ มติที่ประชุมครม.ล่าสุดเห็นชอบการประปาส่วนภูมิภาค ปรับเพิ่มเงินค่าตอบแทนพิเศษให้กับพนักงานที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงภัย จังหวัดชายแดนภาคใต้จาก 5,000 บาท เป็นรายละ 7,000 บาทต่อเดือนให้มีผลทันทีนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ 15 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงคณะรัฐมนตรีหรือครม.ว่าที่ประชุมครม.มีมติเห็นชอบให้การประปาส่วนภูมิภาคหรือกปภ.ปรับเพิ่มเงินค่าตอบแทนพิเศษรายเดือนให้แก่พนักงานที่ปฏิบัติในพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดชายแดนภาคใต้จากรายละ 5,000 บาทต่อเดือนเป็นรายละ 7,000 บาทต่อเดือน โดยมีผลตั้งแต่วันที่ครม.ให้ความเห็นชอบ ซึ่งปัจจุบันกปภ.มีหน่วยงานในสังกัดที่มีสถานที่ตั้งในพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงหน่วยบริการที่อยู่ในสำนักงานเขตพื้นที่พิเศษจำนวน 10 แห่งจำนวนพนักงานรวม 211 รายสำหรับการปรับเพิ่มค่าตอบแทนพิเศษดังกล่าวจะทำให้มีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น 5.09 ล้านบาทต่อปีจากเดิม 12.72 ล้านบาทเพิ่มเป็น 17.81 ล้านบาทซึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อฐานะทางการเงินในภาพรวมของกปภ.นะคะและรายได้ที่นำส่งเข้ารัฐรวมถึงไม่กระทบต่อภาระงบประมาณหรือภาระการสูญเสียรายได้ของรัฐในอนาคต ทั้งนี้สถานการณ์ปัจจุบันในพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดชายแดนภาคใต้ ยังคงมีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นเป็นประจำและมีความเสี่ยงสูงสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกกลุ่มบุคคลโดยเฉพาะพนักงานบริการและควบคุมน้ำสูญเสียที่มีหน้าที่ซ่อมแซมท่อแตกท่อรั่วซึ่งเมื่อได้รับแจ้งเหตุต้องลงพื้นที่สำรวจหาน้ำสูญเสียและพนักงานผลิตเพื่อผลิตน้ำประปาอย่างต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงรวมถึงงานอื่นๆที่มีภารกิจจำเป็นต้องอยู่เวรประจำสำนักงานส่งผลให้การสรรหาบุคคลที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ค่อนข้างยากและพบว่าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจอื่นจ่ายเงินค่าตอบแทนพิเศษในอัตรารายละ 7,000 บาทต่อเดือน ได้แก่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.และธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.
ดังนั้นกปภ.จึงเสนอขอปรับเพิ่มเงินพิเศษ เพื่อให้เป็นไปในแนวทางเดียวกันกับรัฐวิสาหกิจอื่น และเพื่อให้สามารถแข่งขันได้ในตลาดแรงงาน รวมทั้งสามารถรักษาบุคลากรที่มีคุณภาพให้อยู่ปฏิบัติงานกับกปภ.ได้นะคะ อัปเดตข่าวดีมติครม.เคาะเพิ่มค่าเสี่ยงภัยพนักงานการประปาชายแดนใต้ จาก 5,000 บาทเป็น 7,000 บาทต่อเดือนมีผลทันทีนะคะ